สบายดีท่านผู้ชมโอ taking, half, ้โหมาแบบนานาใหญ่นาแลนาดำเนาะเสียห้าก็เสียหย่าแล้วพี่น like ้องคือไอ้หมุนหมุงพูนเสือเปียกเบิดตอนนี้ชิลร่ไปเก็บพักโอ้เป็นเนวสะเนวลึกตอนนี้ฝนก็กำลังมาอีกเบิ้งพี่น้องเบิ้งฝนฝนลงแล้วทางนั้นฝนชิมาพูนโอ้ my god นี่ชิลร่ไปเก็บพักเนาะพี่ กระแดดกระแดดอีกท <c oughs> <Bye>. ั้งแดดทั้งหมทั้งฝนไปนมันเียาะบักฮน่ย่างละเรไปอโอพี่น้องมืดฟ้ามืดฝนฝน พอเอื่อยลงไปเก็บพักแถวนั้นปุ่นๆเยสิยางไปปุ่นแหละพอด,ดีไว้อนาบมาปลูกมั่นซ้ำปะหลังเบื้องนี้เนาะพี่น้องนาลงมาลงไปยูโบไปลงไปเฮ้ยลงไม่ยงไงไปหอกแก่ใจไ,ได้ยูโบ อยากกินมักตตองเก็บได้มักตตองได้พักเมื่อยโอ้โอตหไแล้วกปแล้วเมื่อยได้ได้พักอุ้มหนึ่งพี่น,อ <c oughs> น้องขึ้นคอย,ยไ,ไปกับชิตายไปเมื่อบันนีรอ มันได้อยูเดือนปลายพี่น้องเบิงมันเบิงมันโอ้สวยหญ้าก็สวย